สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดู Flutter นะครับโหลดข้อมูลจาก MongoDB แบบ Real Time นะครับ โดยใช้ Socket io เช่นเดียวกับคลิปก่อนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อหน้าตาหน้า ยู ไอ ของแอปพลิเคชันบน Flutter นะครับ ซึ่งก็จะมีการแสดงข้อมูลออกมาเป็น list card แบบนี้นะครับผมก็แสดงข้อมูลออกมาตามนี้ ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ย ก็จะถูกดึงมาจาก ตัวของ MongoDB นะครับ ในส่วนของ collection note นะครับ ก็จะดึงมาตามนี้ ซึ่งอันนี้ก็แสดงมาแค่ title นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย ดึงมาแค่ title ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมต้องการจะอัปเดตใช่ไหมครับ ผมอัปเดตจาก ใน MongoDB เลยนะครับผมก็อัปเดตเป็นอันนี้กดอัปเดต พอกดอัปเดตปุ๊บใช่ไหมครับอรอแป๊บหนึ่งปุ๊บ มันก็จะ refresh ข้อมูลออกมาแบบ auto เลยนะครับ แบบ real time เลย กดปุ๊บ มันก็จะอัปเดตนะครับ กดนี้นะครับ กดอัปเดต อันที่สอง มันก็จะอัปเดตเป็นอันนี้เลยใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นผลมาจากการใช้งานของ Socket io นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนของ Backend ก่อนเนาะ Backend เนี่ยมันจะเป็น ตัวนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมปิดไปก่อน Backend มันจะเป็นในส่วนของ Index ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็มีการใช้ ตัวของ Package Socket io นะครับ ใช้ใช้ เอช ที ที พี นะครับ อ่ะประมาณนี้ก็ก่อนอื่นเนี่ยมันจะต้องไป connect ดี บี ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดแพ็กเกจก่อนเนาะแพ็กเกจหลักๆ ก็ใช้แค่ตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ Express Mongoose Socket io นะครับ ซึ่งเวลาที่มันรันมันก็รันจาก index อันนี้นะครับ แล้วก็ไป connect connect ดี บี ก่อน ซึ่งก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับ MongoDB นะครับอ่ะตามนี้เชื่อมต่อนะครับ แล้วกลับมาที่ index มันก็จะ create server นะครับ โดยอันนี้มันจะต้องใช้ เอช ที ที พี ด้วยนะครับ อ่ะ server แล้วก็กำหนดพอร์ตเป็น สามพัน นะครับ หมายความว่าตัว เอ พี ไอ ตัวเนี้ยเราก็จะใช้ที่พอร์ต สามพัน นะครับ แล้วก็ พอกำหนดตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีการ Web Socket Server นะครับ เป็นการเป็นการตั้งค่าเป็นการกำหนดเซิร์ฟเวอร์ของ Socket io นะครับ ก็จะไปที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น คำสั่งชุดเดิมเลยนะครับ จากคลิปก่อนนะครับ ก็คือจะมีการประกาศโมเดลของ node ขึ้นมานะครับ ซึ่ง node เนี่ยก็จะกำหนด เก็บค่าแค่เก็บค่าในส่วนของ title แล้วก็ description นะครับ แล้วก็ timestamp อ่าประมาณนี้ เก็บค่าไว้ สอง อันเพื่อให้มันมา display หรือแสดงข้อมูลได้นะครับ จากนั้นก็เชื่อมต่อ ตรง Socket io มาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ connection มัน connection ปุ๊บ แล้วก็จะ ใช้ node เอ่อ node นะครับ dot watch นะครับ node เนี่ยก็คือจะเป็นโมเดลที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้ แล้วก็ watch มันไว้เพื่อให้มันถ้าเพื่อให้มันแบบว่าถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตเนี่ย มันก็จะมาที่คำสั่ง change stream ตรงนี้นะครับ ที่เรากำหนดไว้ on change นะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลง มันก็จะไปที่ method emit note นะครับ อันนี้ แล้วมันก็จะทำการโหลดข้อมูลของโน้ตมาใหม่นะครับ อ่าโหลดข้อมูลของโน้ตมาใหม่ แล้วก็จะ response กลับไปที่ data response นะครับอ่าประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็จำตรงส่วนของ data response ไว้นะครับ กลับไปที่ Flutter นะครับ Flutter เนี่ยเราก็ใช้แพ็กเกจของอ่าแพ็กเกจของ Socket io เหมือนกันนะครับก็ใช้เป็นตัวนี้ ซึ่ง dependency ของมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่าตัวอื่นตัวอื่นไม่เกี่ยวนะฮะดูแค่ตรงนี้นะครับ ตัวอื่นตัวอื่นมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเอามา demo ให้ดู ตัวที่ใช้เนี่ยก็คือจะเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็กำหนดคลาสออกมาออกมานะครับ เวลาที่เรากำหนดคลาสใช่ไหมครับ เราก็มันอยู่ตรง main ใช่ไหมครับ ก็ให้มันชี้ไปที่คลาสที่เราต้องการ ซึ่งก็จะเป็นคลาสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลาสอื่นก็ไม่ต้องไปดูมันนะครับไม่เกี่ยว อ่าโอเค เราก็กำหนด Socket io ตรงนี้มานะครับ แล้วก็ใช้แล้วก็เอ่อกำหนดให้เป็น io นะครับ เพื่อเอามาใช้งานตรงส่วนนี้ ประกาศตัวแปร Socket io ประกาศ list message นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น data นะครับ จะเป็น list object data จะเป็น list object ตัวหนึ่งนะครับ ประกาศในชื่อของ message ไว้ โหลด setup socket io ขึ้นมานะครับ ประกาศ method ขึ้นมา แล้วก็กำหนดพอร์ตที่ H T T P ตามนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหกหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสี่ห้า แล้วก็พอร์ต สามพัน พอร์ต สามพัน เนี่ยก็จะมาจาก ก็จะมาจากเอ่อที่เราประกาศตรงนี้ไว้นะครับว่าเป็น สามพัน แต่ว่าอันเนี้ยมันใช้เป็น local host เนาะแต่พอเวลาที่มามารันใน emulator เนี่ย มารันใน device รันใน emulator มันใช้ local host มันจะหาไม่เจอนะครับ มันก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นพอร์ต หนึ่งเก้าสองจุดหกหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ โดยที่อันเนี้ยมันก็จะมาจากการใช้งานของ ซี เอ็ม ดี หรือ ipconfig นะครับ เราก็ไปที่ ซี เอ็ม ดี หรือ command prompt ของเราก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปที่ ipconfig อ่าแล้วก็หา ไอ พี วี สี่ address ของเรานะครับ อ่า ตามนี้ แล้วเราก็ copy มาเลย ซึ่งมันของผมก็จะได้เป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็พอร์ต สามพัน นั่นเอง อ่า ประมาณนี้ จากนั้นปุ๊บก็ connect ปกตินะครับ connect อ่า จากนั้นปุ๊บก็ใช้คำสั่ง socket on แล้วก็ตามด้วย data response ซึ่งมันก็จะมาจากตรงที่เรากำหนดไว้นะครับ ที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็ก็กำหนดเวลามันคืนค่ากลับมาก็จะเป็น data response ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันกำหนดเป็น data response แล้วก็รับ return new data กลับมานะครับ ซึ่ง data เนี่ยก็จะเป็นชุดข้อมูลตรงนี้ชุด JSON ตรงนี้ครับออกมาละ มันก็จะเอามาเป็นแสดงเป็นตรงนี้ แล้วก็จากนั้นปุ๊บก็เอา message เนี่ยไป add นะครับ ไป add index ตามลำดับไปนะครับ add index add index ไปแล้วก็ set state นะครับ set state เพื่อทำการอัปเดตข้อมูลนะครับอ่าแล้วก็ประกาศ socket dispose เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราปิดแอปไปหรือเปลี่ยนหน้ามันก็จะได้ มันก็จะได้ตัดการใช้งาน socket ด้วยนะครับ จะได้ไม่จะได้ไม่ต้องไม่ตัวแอปมันจะได้ไม่ต้องทำงานหนักเกินไปนะครับ โอเค ได้ message แล้ว จากนั้นปุ๊บก็เอามาแสดงตรงส่วนของ ตรงส่วนของ list list view builder นะครับ ประมาณนี้เอ่อตรงนี้ก็ลบคอลัมน์ออกก็ได้อ่ะ โอเค ปึ๊บ อ่าลบอันนี้ออก อ่าโอเค มันก็จะเป็นตามนี้นะครับ แล้วเราก็รับค่า message ออกมานะครับ จากนั้นปุ๊บ ก็มันก็จะมา return card ตรงนี้นะครับ ออกมาเป็น list type แล้วก็กำหนดว่าเราต้องการจะให้แสดง title นะครับ มันก็แสดงขึ้นมาเป็นตามนี้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้มันเป็น list card เออมันเป็น list type เนาะ list type เนี่ยมันก็สามารถใส่ subtitle ได้ ใส่ ใส่ตัว ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เช่นผมใส่ subtitle ไปแล้วผมต้องการให้มันแสดงตรง description ที่มันจะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ อ่าผมก็กดใส่ไปกด R กด R ปุ๊บก็มันก็สามารถอัปเดตขึ้นมาเป็นตามนี้ได้แล้วนะครับ list type เนี่ยเราก็สามารถเอาเมาส์มาชี้แล้วก็เลื่อนดูได้นะครับ เนี่ยครับมันจะมี title มี leading มี trailing นะครับ trailing คือส่วนท้ายเนาะ เอ่อ trailing คือส่วนท้าย leading คือส่วนหน้า title คือ title คือตรงนี้นะครับ ถ้า leading มันอยู่ตรงนี้ trailing อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่เป็นไอคอนได้อ่าปรับแต่งได้ อ่าเท่านี้ครับ มันก็จะสามารถแสดงข้อมูลออกมาเป็นตามนี้ได้ละ แล้วข้อมูลตรงนี้มันก็อัปเดตแบบ Real Time นะครับ ปุ๊บอ่าอันนี้ก็อัปเดต พอเวลามีข้อมูลเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็อัปเดตเห็นไหมครับ ปุ๊บก็อัปเดตได้ โอเค ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเวลาเราใช้งานจริงใช่ไหมครับ อันนี้เราใช้งานฝั่ง mobile app เนาะ ถ้าเกิดว่ามีแอดมิน ใช่ไหมครับ แอดมินก็อัปเดตข้อมูลปุ๊บ ตรงนี้ก็อัพมันก็อัปเดต auto ได้เลยอ่ะโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปกด refresh ข้อมูลนะครับ อ่าโอเค รายละเอียดสำหรับ Flutter ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ